สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมีหนังสือนะครับผมหนังสือการ์ตูนนะครับสำหรับเด็กนะครับ ที่ใครสนใจนะครับ มีลูกๆหลานๆนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับผม พ่อแม่ใคร ที่เลี้ยงลูกนะครับผมก็สามารถซื้อหนังสือ ตั้งไข่ล้มนะครับผมเป็นหนังสือการ์ตูนนะครับสำหรับเด็กนะครับ นี่ครับ แล้วก็ข้างในนะครับจะมีเนื้อหานะครับที่เป็นสีนะครับ เหมาะสำหรับอ่านให้เด็กฟังก่อนนอนนะครับผม ดูเลยครับ เรื่องตุ่มป้องนะครับผมเป็นภาพเบญจมาศคำบุญมีนะครับผม นี่ครับจะเป็นภาพ ที่สามารถเด็กสามารถอ่าน เด็กสามารถดูนะครับ เป็นสีสันนะครับ ให้อ่านให้ลูกๆฟังนะครับ ตอนก่อนนอนได้นะครับผม เป็นหนังสือที่น่าอ่านมากนะครับใครมีลูกติดบ้านแบบนี้ครับ เป็นหนังสือการ์ตูนที่น่าอ่านมากนะครับ มีภาพทุกหน้าเลยนะครับผม แล้วก็มีหนังสือให้อ่านนะครับเนี่ยครับ ครับผม ก็หน้าหลังจะเป็นแบบนี้ด้านหลังนะครับ ก็นี้จะเป็น มีภาพทุกหน้าเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับมีสีสันทุกหน้าเลย เด็ก อ่านให้เด็กฟังนะครับผมก็ อย่าลืมซื้อด้วยนะครับ ราคาประมาณ 40 บาทนะครับผมถูกๆนะครับ ก็ ฝากหนังสือตั้งไข่ล้มด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย